อุปกรณ์ที่ใช้ในการตอนกิ่งนะคะ ก็แบบเบสิกเลยก็คือมี กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ตุ้มตอน ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะ แช่น้ำอย่างน้อยก็1คืนขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีดนะคะ อันนี้ก็เป็นมีดครัวธรรมดาอันเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เชือกฟางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการเลือกกิ่งตอนกับวิธีขั้นตอนการตอน กิ่งมะนาวเราจะทำแบบไหนกันค่ะ วิธีการตอนกิ่งนะคะ แล้วก็การเลือกกิ่ง สำหรับพันธุ์นะคะ ตอนนี้จะเป็นพันธุ์ไร้เมล็ดนะคะ นี่ ของเราจะปลูกในท่อนะคะ ทีนี้กิ่งที่เราจะเลือกตอนนะคะ ถ้าเป็นกิ่งลักษณะแบบนี้ ถือว่ากิ่งมันแก่เกินไปนะคะ แล้วแบบไหนที่เราจะเอามาดูกันค่ะ นี่ ถ้าเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยเขียวๆแบบนี้ แสดงว่ากิ่งอ่ะมันอ่อนเกินไป ตะกี้ก็แก่เกินไปที่ก็อ่อนเกินไปเนาะไม่พอดีเลย นี่ไง เนี่ยค่ะ สังเกตว่าจะมีลาย นิดๆนะคะ นี่เป็นลายแบบเนี้ย แบบเนี้ยกำลังพอดีค่ะ เราจะตอนกิ่งนี้แล้วก็กิ่งนี้กันนะคะ เพราะว่ากิ่งมันค่อนข้างจะเตี้ย ยังไงก็ต้องตัดออกอยู่แล้ว นั้นนะคะ พอเราเลือกกิ่งได้แล้วเนาะ เราก็มาคว้านกิ่งนะคะ ฟืบ เนี่ยค่ะ ตามเนี้ย ห่างกันประมาณ 1 เซนได้ เซนนิดๆค่ะ แล้วก็ ปึ๊บ นี่ลอกออก ก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขูด โอ้ยไม่โฟกัสรูปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขูดเนื้อเยื่อนะคะ โดยขูดจากปลายนะคะ ไปที่โคน นี่นะคะ อันนี้ก็คือที่เราขูดแล้วนะคะ ก็ จะเหลือโคนแบบนี้ แล้วก็ตัดออก เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง แล้วเราก็เอาขุยมะพร้าวอะมาหุ้มแล้วก็มัด หัวมัดท้ายแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จ นะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบอยากให้แบบเร่งรากอะ ทางนี้ก็จะเคยใช้สูตร ใช้กะปิอะค่ะ มาทาตรงเนี้ยค่ะ จึ๊บๆ ทาแบบบางๆ มันก็จะเร่งรากให้เร็วขึ้นมานิดนึงค่ะ จากแต่ก่อนถ้าเป็นหน้าเนี้ย ตอนนี้จะเป็นช่วงต้นฝนเนาะ อากาศมันจะเย็น แล้วมันก็จะร้อนชื้นอะ รากก็จะออกประมาณ ถ้าเรา ตอนปกตินะ ประมาณเดือนนิดๆ ก็จะออกละ แต่ถ้าเราใช้น้ำยาเร่งรากก็จะออกก่อน1เดือนนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะ ที่เราเตรียมมา ขุยมะพร้าวค่ะ นี่ เราทำเป็นตุ้มแบบนี้ จึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะผ่ากลาง ผ่ายาวเลย หลังจากที่เราผ่าแล้วนะ เราก็จะมาเอาหุ้มลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้ ก็จะมัดหัว มัดท้ายตรงนี้ นี่นะคะ ก็เป็นกิ่งตุ้มที่เราตอนแล้วเรียบร้อย นะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า จะใช้เวลานานแค่ไหน วันนี้เป็นวันที่ 23 มิถุนา 2563 นะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งต่อไปนะคะ ทีนี้ บางคนก็ถามว่าเราจะคว้านตรงไหนนะ เห็นตามันไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยตามันเนี่ย เราจะไม่คว้านตรงนี้นะคะ เราจะคว้านที่ เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ใต้ตา พื้นที่ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตา บริเวณที่เราจะคว้านกิ่งนะคะ สังเกตว่าเนี่ยมันจะมี ตา ตรงนี้เรียกว่าตามะนาวนะคะ เราจะไม่คว้านตรงนี้นะคะ เราจะคว้านที่ใต้ตาเลื่อนลงมาประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ แต่ถามว่าตรงนี้ตาแล้วก็เดี๋ยวนะ อีกฝั่งหนึ่งมีตาไหม เนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้ตุ่มๆตรงเนี้ย ก็จะเป็นตาเขา เราก็จะไม่คว้าน เราก็จะเลือกระหว่างเนี้ยค่ะ เนี่ย ช่วงเนี้ย ก็จะได้ หรือไม่ก็ใต้ตาตรงเนี้ยลงมา ก็จะตอนกิ่งได้